มั่นใจในประสิทธิภาพผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือจากกิฟฟารีน
สะอาด ปลอดภัย กลิ่นหอม ถนอมมือ แม้ใช้บ่อย
1. มีเลขจดแจ้งที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับ อย. อย่างถูกต้อง
2. มีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์สูงถึง 75%
ซึ่งมีงานวิจัยระบุว่าเป็นปริมาณที่เหมาะสมในการฆ่าเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากมีปริมาณแอลกอฮอล์ที่ 70% พอดี ตามที่กฎหมายกำหนด หากเปิดใช้แล้วอาจส่งผลให้ปริมาณแอลกอฮอล์ลดต่ำลงกว่า 70% อาจทำให้ประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อลดลง หากมีสัดส่วนของแอลกอฮอล์สูงมากเกินไป เช่น 80% จะทำให้แอลกอฮอล์ระเหยเร็วเกินไป มีเวลาในการสัมผัสเชื้อน้อยกว่ากำหนด ไม่เพียงพอในการฆ่าเชื้อโรค และยังทำให้มือแห้งแตกเป็นแผล เสี่ยงต่อการติดเชื้อทางบาดแผลได้
นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนยังออกแบบมาเป็นพิเศษ ให้มีเนื้อเจลที่ค่อนข้างเหลวกว่าสินค้าในท้องตลาด ช่วยให้แอลกอฮอล์มีระยะเวลาในการสัมผัสเชื้อก่อนที่จะระเหยได้นานถึง 30 วินาที ช่วยให้การฆ่าเชื้อได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งหากแอลกอฮอล์ระเหยเร็วกว่านี้ จะมีระยะเวลาการสัมผัสเชื้อลดลง อาจทำให้ประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อลดลงได้
3. เลือกเอทิลแอลกอฮอล์ระดับฟู้ดเกรด ซึ่งมีคุณภาพสูง ปลอดภัย และไม่ระคายเคือง ตามปกติแล้ว แอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อทางการแพทย์ มักใช้เอทิลแอลกอฮอล์และไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ เพราะเป็นชนิดที่ปลอดภัย แต่ในช่วงนี้มีกระแสข่าวว่า มีการนำเมทิลแอลกอฮอล์ซึ่งปกติใช้ในอุตสาหกรรมเคมี และมีราคาถูกกว่ามาใช้แทน ซึ่งมีความเป็นพิษสูง ถ้าโดนผิวหนังจะซึมเข้าสู่ร่างกาย ทำให้ตับทำงานหนัก หากรับประทานเข้าไปจะทำให้ตาบอด และอาจถึงเสียชีวิตได้ ดังนั้นวันนี้เรามีคลิปการตรวจสอบชนิดของแอลกอฮอล์กันได้ง่ายๆ อ้างอิงจากวิธีการของภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาทดสอบให้ดูกันค่ะ